No one can resist my charm, not even my enemies.
สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีคนได้ขอผมมาว่า ให้ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำสอนเล่นเกนเจอร์ป่าให้หน่อยก็คลิปนี้ผมก็จัดให้เลยครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำและรีวิวว่าสกิลภายในเกมของเกนเจอร์เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง และผมก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูหนึ่งตาด้วยนะครับผมตามคอนเซปต์ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในโหมดฝึกซ้อมกันดีกว่าว่าไอ้สกิลของเจ้าตัวเกนเจอร์เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง โอเค ไปลุยกันเลย Let's go อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับผมเรามาเริ่มกันที่สกิลติดตัวของเกนเจอร์กันก่อนเลยสำหรับสกิลติดตัวของเกนเจอร์เนี่ยเขาจะมีกระสุน passive ของเขาเนี่ยทั้งหมด หก นัด ซึ่งนัดที่ หก หรือนัดสุดท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นกระสุนสีแดง ซึ่งไอ้กระสุนสีแดงของเขาเนี่ยมันจะทำให้การโจมตี basic ของเขาครั้งถัดไปเนี่ยติด critical แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะนัดสุดท้ายก็คือนัดที่ หก ของเขาเนี่ยจะยิงออกมาติด critical แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นสกิลติดตัวของเกนเจอร์นะครับผมโอเคเรามาดูกันต่อที่สกิลที่หนึ่ง สกิลที่หนึ่งเขาจะทำการยิงกระสุน passive ของเขาออกมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับผมเปียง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 อ่ะซึ่งนัดสุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะติด critical อีกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งเปีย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 งอ่ะติด critical นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับสกิลที่หนึ่งโอเคเรามาต่อกันที่สกิลที่สองสกิลที่สองเกนเจอร์จะทำการพุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดแบบนี้ครับผมฟึบหลังจากเกนเจอร์ใช้สกิลสองพุ่งไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ damage การโจมตีปกติของเขาครั้งถัดไปเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะโจมตีให้คุณผู้ชมดู ตอนนี้ damage การโจมตีปกติตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบหก นะครับผมเดี๋ยวผมจะพุ่งและโจมตีให้คุณผู้ชมดูฟืบอ่ะและโจมตี สี่ร้อยสิบสอง นะครับผมถือว่า damage เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิลที่สองโอเคเดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาที่สกิลหนึ่งอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชมก็คือสกิลหนึ่งเนี่ยเวลาเราใช้โดน creep หรือฮีโร่ฝั่งศัตรูแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลด cooldown สกิลที่สองด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใช้คุณผู้ชมดูเอ่อเดี๋ยวผมขอปิดโหมดลด cooldown แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้สกิลสองให้คุณผู้ชมดูฟึบฟึบอ่ะแล้วโจมตีสกิลหนึ่งใส่ศัตรู อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมครับผม มันจะช่วยลด cooldown สกิลที่ สอง ด้วย อ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง ฟืบอ่ะโจมตีปึ้งปึ้งปึ้งเปี้ยงปึ้งปึ้งเปี้ยงอ่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิลที่ หนึ่ง และสกิลที่ สอง มันสามารถใช้ combo กันได้นะครับผมสำหรับ สอง สกิลนี้ โอเค เรามาต่อกันที่สกิล ultimate สำหรับสกิล ultimate ของเกนเจอร์เขาจะทำการยิงกระสุนระเบิดออกไปข้างหน้าทั้งหมด สาม นัดแบบนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับผม ซึ่งนัดสุดท้ายหรือนัดที่ สาม ของเขาเนี่ย จะทำให้เขายิงออกไปและติด critical แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเดียวกันนะครับผม และในระหว่างที่เขาใช้ ultimate เนี่ย เขาสามารถเปลี่ยนตำแหน่งในการยิงของเขาได้นะครับผม เราจะสามารถ ทำให้เกนเจอร์เปลี่ยนตำแหน่งในการยิงของเขาได้ ก็คือเราจะต้องเลื่อนปุ่มจอยสติ๊กหรือเลื่อนปุ่มทิศทางในการเดินของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเค ผมจะเลื่อนปุ่มเดินไปที่ด้านซ้ายนะครับผมแบบนี้ อ่ะเกนเจอร์ก็จะกระโดดไปทางด้านซ้ายอ่ะเปลี่ยนมาทางด้านขวา เกนเจอร์ก็จะกระโดดมาทางด้านขวา โอเค ไปข้างหลัง ปึ๊บ เกนเจอร์ก็จะกระโดดมาด้านหลังแบบนี้นะครับผม เราสามารถเปลี่ยนทิศทางในการยิงของเกนเจอร์ จะให้ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังได้หมดนะครับผม แล้วแต่เราจะควบคุมเลยนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสกิล ultimate ของเกนเจอร์ โอเค สกิลภายในเกมของเกนเจอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงๆกันดีกว่าว่า ถ้าผมหยิบนำไปเล่นแล้วเนี่ยเกนเจอร์มันจะโหดและแรงสักแค่ไหน โอเค ไปลุยกันเลย Let's go.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Bottom lane, careful.
Don't even try escaping my sight.
Launch attack!
Let's make this personal. I only fight myself, never no one else. I will compose the greatest sonata into your corpse. Your death Music to your ears.
First blood. An enemy has been slain. Ally has been slain. Launch attack!
Hmm. I'll compose the greatest sonata with your corpse. Let's make this quick.
Ally has been. An enemy has been slain.
Bullets! I
An enemy has been slain.
myself, no one else. Let's make this quick. Wanna take a look inside?
An enemy has been slain.
Let's make this quick.
An enemy has been slain.
Hmm. I'll hold the greatest sonata.
You have slain an enemy.
Let's make this quick.
You have slain an enemy.
Let's make this quick.
Killing spree. An enemy has been slain. Enemy killing. Thank you.
Oh, some God.
Okay.
Wanna take a look inside? Hmm. I'll compose the greatest sonata with your corpse.
Down. Enemy rampage. Enemy double kill.
Our turret has been destroyed. Wait for me.
You're definitely
An ally has slain the turtle.
to tears.
Okay.
Let's make this quick.
Launch attack! Shut down.
Oh,
Killing spree!
oh.
An ally has been slain.
Oh.
Turret has been destroyed. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Mega kill! Mega kill! Thank you.
Wanna take a look inside?
Team destroyed a turret. Shut down. Initiate retreat. Unstoppable!
So, no
Your team destroyed a turret.
Hmm. Paris is the greatest invention
Has been slain.
I myself. No way.
Launch attack! Ally has been slain. Double kill. An ally has been. Your team destroyed a turret.
Wanna take a look inside? Hmm. Paris is the greatest invention.
Ally has been slain.
Launch attack!
Let's make this quick.
Attack the turtle!
Don't even try.
The enemy has slain the turtle.
Oh.
Shut down!
I
Our turret has been destroyed.
no one else. Want to take a look inside? Oh, I cross
Initiate retreat!
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Ally has been slain. Enemy has been slain. Enemy double.
No one.
Our turret is under attack. Ally has been initiate, initiate retreat.
I will compose the greatest sonata with your corpse. I am
Launch attack!
no one else. Crescendo. Let's make this.
Enemy has been slain. Enemy rampage. Initiate retreat.
I am about myself. No one else.
Initiate retreat.
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Shut down. Launch attack.
Enemy rampage. Double kill. Enemy double. Initiate retreat. Enemy triple.
Don't even try.
Our turret is under attack. Shut down. Thank you.
Myself. No one else.
Ally has been slain.
Oh.
Killing spree. Thank you.
Wanna take a look inside? You're dead. Here.
Initiate retreat.
Look. What?
Initiate retreat. An ally has been slain. Ally has been slain. Shut down.
Let's make this quick.
Killing spree.
Wanna take a look inside? Hmm.
An enemy has been slain.
Greatest man.
Attack the Lord. Our inhibitor turret is under attack.
You're dead. You.
Ally has been attack the Lord.
Oh.
Our turret has been destroyed.
Bullets! Don't even try escaping my sight.
Attack the Lord.
Your death is music to my ears. Don't even try escaping my sight.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been. You have slain an enemy.
Bullet!
Ally has been slain.
Look inside.
Don't even try.
An enemy has been slain. Attack the Lord.
Your death is music.
Shut down. Attack the Lord. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Ally has slain Lord.
Oh.
Thank you.
Let's make this quick.
Killing spree. An ally has been slain. Launch attack!
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Your team destroyed a turret.
I only
Initiate retreat.
myself, no one else. Wanna take a look inside? Let's make this quick.
Launch attack! Launch attack! An ally has been slain. Initiate retreat! An enemy has been slain. Initiate retreat! An ally has been slain. Initiate retreat!
Try.
Mega kill!
Wanna take a look inside?
Attack the Lord!
I only love myself, no one
Shut down.
Else.
Attack the Lord.
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Request backup. Attack the Lord.
Myself, no one else.
Launch attack.
Your death is useless.
Launch attack. An enemy has been slain. Double kill. Attack the Lord.
I only
You have slain an enemy.
myself, no one else. Wanna take a look inside? I only have myself, no one else.
You destroyed a turret.
Your death.
Victory!